Palworld เกมนี้โอ้โห จะบอกว่า สถิติมีไว้ทำลายจริงๆนะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงวิดีโอเกมเนี่ยก็จะบอกว่าไม่รู้จักเกมนี้มันก็กระไรอยู่นะครับ ถึงจะไม่ได้เป็นแฟนๆที่ชอบเกมแนวลักษณะแบบนี้ หรือว่ายังไม่เคยจับเลยก็ตามนะครับ แต่ก็คงจะได้เห็นผ่านตาตามสื่อโซเชียลต่างๆ มาแล้วอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคลิปต่างๆของการเล่นตัวเกมนี้นะครับ ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับ และทางช่อง aconztv ก็เพิ่งพูดกันไปนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมากับการฉลองยอดจำหน่ายไป 2 ล้านชุดนะครับ ผ่านมา 4 วันนะครับ ประมาณสัก 4 วันเนี่ยก็เพิ่งฉลองไปอีกนะ มันไม่ใช่เพิ่มมาเป็น 4 ล้านนะ มันไป 6 ล้านแล้วนะเพื่อนๆ 6 ล้านชุดกันแล้วนะครับจำหน่ายกันแล้วขนาดตัวเกมเนี่ยยังอยู่ในช่วงระหว่างพัฒนานะครับ ก็คือ Early Access นะครับ แล้วก็ ทาง Twitter นะครับของ ทาง palworld เองเนี่ยก็ออกมาแสดงความ ยินดีอีกรอบนะครับ กับตัวยอดของผู้ เล่นพร้อมกันนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับ กับตัวยอดผู้เล่นโอ้โห มันก็สามารถที่จะเอาชนะ เกมที่แบบโอ้โห มีฐานแฟนคลับทั่วโลกเหนียวแน่นอย่าง Counter Strike 2 ได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าถามความรู้สึกผมตอนนั้นนะครับ ตอนถ้าย้อนไปสัก 2-3 วันเนี่ย ผมดูตัวสถิติของทางแพลตฟอร์ม Steam ที่เขามีการ record เอาไว้เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะเอาชนะ Counter Strike 2 ได้นะ ในเรื่องของตัวช่วงเวลาของการเล่นนะครับ ในตอนนั้นอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ายากนะครับ เพราะ Counter Strike เนี่ยแฟนคลับมันแน่นจริงๆนะครับ แน่นจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างนิ่งแล้วด้วยนะครับแต่พอมาถึงวันนี้ผมเองต้องเปลี่ยนคำพูดแล้วนะครับ ตัวเกมนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถเบียด แซง Counter Strike แล้วก็อันดับที่ 1 ถ้าไปดูโอ้โห PUBG เนี่ยแหมถึงจำนวนผู้เล่น ในช่วง เวลาหนึ่งเนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัว palworld นะครับ แต่ช่วงพีคของเขาเนี่ย โหย3 ล้าน 3 ล้านโอ้โหมันบ้าไปแล้วเกมนี้นะครับ PUBG ไม่ธรรมดาอีกนะครับ สถิติต่อไปเนี่ย palworld ก็คือต้องทำลายคู่แข่งอย่าง PUBG นะครับ PUBG โอ้โห แต่เรามีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหมครับ ว่าตอนแรกที่เรา ค่อนข้างที่จะว่าคงยากกับ Counter Strike แต่พอมาตอนเนี้ยผมเชียร์สุดลิ่มที่ประตูแล้วนะ ขอให้เอาชนะ PUBG ให้ได้นะครับ ขอให้เอาชนะ PUBG ให้ได้ แต่ตัวสัญญาณที่จะเอาชนะได้นะมันก็ต้องมาจากตัวยอดขายเนี่ยมันก็ต้องพุ่งทะยานขึ้นไปอีกนะครับ พุ่งทะยานขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่า สัปดาห์นี้ก็คงจะมีข่าวดีมาได้พูดคุยกันอีกรอบอย่างแน่นอนนะครับกับตัวเกมนี้นะครับถ้าเรามาดูตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โหค่อนข้างยิ้มกัน happy เลยนะครับในวงการวิดีโอเกมไม่ว่าพวก คุณจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะผมเชื่อนะถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมนะครับถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมเนี่ยก็ต้องแบบ นี่แหละ คือ เกมที่ทุกคน อยากจะเล่นอยากจะสัมผัสนะครับตัวเกม palworld ที่กำลังประสบความสำเร็จอยู่ในวันนี้นะครับผมเองก็ต้องบอกเลยว่ามันก็มีองค์ประกอบหลายๆส่วนนะครับที่เข้ามาประกอบเล็กประกอบน้อยนะครับจนมันดูค่อนข้างที่จะกลมกล่อมมากเลยนะครับแต่ผมก็อาจจะไม่ได้เท้าความไปตั้งแต่ในช่วงยุคแรกนะก็ขอมา ข้ามมาในช่วงที่จะปล่อยตัวเกมเนี่ยอยู่ใน ตัวเวอร์ชัน Early Access นะครับที่ปล่อยมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นกันในวันศุกร์ที่ผ่านมาเลยแล้วกันนะครับก็ผมมองไว้เลยนะครับก็คือส่วนสำคัญเลยนั่นก็คือการทำให้ตัวเกมเนี่ยเข้าถึงนะครับเข้าถึงเหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้มาก เท่าที่จะมากได้นะครับเท่าที่ทางเขาเนี่ยจะทำให้ได้มากได้นะครับอย่างแรกเลยผมก็ต้องยกให้ นี่เลยเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับของทางฝั่ง Microsoft อย่าง Xbox นะครับที่ตัวเกมนี้นะครับมันถูกบรรจุในตัวสมาชิกของพวกเขาอย่างตัว Game Pass นะครับพอถูกเข้ามาบรรจุในตัว Game Pass ปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกเลยนั่นก็คือมันเล่นฟรีกับเหล่าสมาชิกนะครับแล้วก็ได้เล่นแบบ Day 1 ด้วยนะครับเมื่อสิทธิ์ต่างๆเนี่ยของเหล่าสมาชิกที่ได้เข้าถึงตัวเกมนี้ อยู่ในตัว Game Pass ปั๊บเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือสายตาของ ชุมชนของฝั่ง Microsoft เนี่ยก็ต้องหันมามองแล้วว่าไอ้ตัวเกมเนี่ยมันคือเกมอะไรใช่ไหมครับเขาก็ต้องสนใจแล้วว่ามันคือเกมอะไรเพราะมันมีให้เล่นกันแบบฟรีๆกับเหล่าสมาชิกใช่ไหมครับอย่างน้อย ทุกคนเนี่ยก็ต้องเข้าไปโหลดลองเล่นลองสัมผัสนะครับและเมื่อสัมผัสแล้วเป็นไง โอ้โห ดีละสินะครับเยี่ยมพอเยี่ยมแบบนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อก็เป็นการบอกต่อกระจายนะครับประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับในแวดวงฝั่งคอนโซลถ้าในแวดวงฝั่งคอนโซลก็อาจจะมาเข้าหูถึงฝั่งเพื่อนๆที่มีอย่างตัวเครื่อง PlayStation หรือว่าจะมีแต่เครื่อง Nintendo พอรู้ว่าเอ้ย เกมนี้เอ้ยมันน่าเล่นว่ะมันสนุกว่ะ ทุกเสียงก็บอกว่าแบบนี้ ลองหน่อยสิ หาเงินซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซลฝั่ง Xbox ใช่ไหมฮะหรือถ้าบางคนก็ไม่จำเป็นที่จะเอาเครื่องคอนโซลก็อาจจะกระโดดไปอัปเกรดหรือว่าจะไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เอามาใช้งานนะครับแต่เนี้ยต้องบอกอีกนะครับว่าตัวเกม palworld เนี่ยมันเป็นตัวเกมคนที่ใช้สเปคของทางฝั่ง PC เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเกมที่กินประสิทธิภาพของตัวกราฟิกการ์ด ที่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางผู้พัฒนาเองเนี่ย เขาได้มองไว้ว่าตัวเกมนั้นไม่ต้องใช้ภาพกราฟิกที่งดงามอลังการมากหรอกนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงตัวเกมได้นะครับแล้วก็ดื่มด่ำไปกับตัวโลกของ palworld ที่พวกเขาสร้างขึ้นมานี่แหละนะครับก็เพียงพอแล้วเพราะตัวระบบ gameplay ที่จัดเข้ามาใส่เนี่ยแบบ sandbox เนี่ย ก็โห เรียกว่า จัดเต็มจริงๆแล้วนะครับจัดเต็มจริงๆแล้วนะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็มีอะไรให้ทำเนี่ยอย่างเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งส่วนนี้แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผลักดันทำให้ตัวเกมนี้เข้าถึงกับผู้เล่นในฝั่งแพลตฟอร์มของทางฝั่ง Steam เนี่ยได้มากนะครับเพราะเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมว่าเหล่าเกมเมอร์ที่อยู่สายฝั่ง PC เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีกราฟิกการ์ดที่เป็นรุ่นใหม่รุ่นท็อปรุ่นกลางนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูในตัวสถิติของ record ของทาง Steam ที่เขา record ไว้นะครับกับคนที่ใช้กราฟิกการ์ดเนี่ยยังค่อนไปอยู่ในกราฟิกการ์ดรุ่นต่ำอยู่เลยนะที่ท่านรวมกันเนี่ยที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดนะครับดังนั้นพอเมื่อตัวเกมไม่ต้องการประสิทธิภาพของตัวการประมวลผลด้านภาพที่สูงมากเนี่ยก็ต้อง แบบนี้เลยยิ้มแก้มปริกันทุกคนนะครับยิ้มแก้มปริกันทุกคนกับฝั่งแพลตฟอร์มทาง PC นะครับอันนี้แหละก็เป็นในมุมมองของผมนะที่ผมได้มองไว้ว่าตัวเกมเนี้ยมันก็มีปัจจัยส่วนนี้แหละนะครับที่ทางผู้พัฒนาเขาก็มองไว้นะครับว่า ขอกราฟิกระดับนี้กลางๆประมาณนี้นะครับค่อนไปต่ำๆหน่อยก็ได้นะครับไม่ต้องใช้กราฟิกหรือว่าลูกเล่นอะไรที่มัน ฉูดฉาดหรือว่า ใช้ตัวภาพที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความสมจริงอะไรมากนะครับเพราะว่าตัวเกมนั้นค่อนข้างที่จะขายในเรื่องของประสบการณ์ในการเล่นที่หลากหลายแล้วก็โลก sandbox ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับกับตัวเกมนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกวัน2วันไม่แน่เราก็อาจจะต้องมาเจออัปเดตกันต่ออีกนะเพื่อนๆว่าตัวเกมนี้ได้เอาชนะ PUBG ไปได้นะครับโอ้โหถ้ามันชนะได้เนี่ยก็ และในวันนี้นะครับก็เรียกว่าโอ้โหมากันแบบช่วงเช้าวันใหม่แบบใหม่จริงๆเลยนะเพื่อนๆเพราะผมก็เพิ่งมาอัปเดตข้อมูลกันแบบสดๆตอนช่วงเที่ยงคืนนะครับก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งมาดูตอนเช้าตรู่นะครับเช้าตรู่เพราะตัวคลิปเนี่ยคงประมาณตีหนึ่งแหละนะครับเดี๋ยวผมก็คงงีบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับเล่นดีอย่างกับตัวเกม palworld แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ